เฮ้ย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 เอาละครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะพบกับผมคุณโดมในช่องแต้ชูนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Anger Foot นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเวอร์ชั่น Demo นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เจอมันโดยบังเอิญครับในงานเกมครั้งที่ผ่านมานะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะด้วยคอนเซปต์ของการใช้ส้นเท้านะครับในการขจัดปัญหาต่างๆที่รุมเร้ากับคุณนะฮะเกมเกมนี้เนี่ยจะสอนวิธีใช้เท้าอย่างที่ถูกต้องนั่นเองคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าการใช้เท้าที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปในเกมนะฮะแล้วก็จะสอนวิธีการใช้เท้าอย่างถูกต้องนั่นเองสตาร์ทเลยอ่าตอนนี้นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับมีแมงกระจงกระจัวอ่ากด E นี่กด E คือการใช้ส้นเท้านะฮะอืมนะมันคืออืมการใช้ส้นเท้าในการอืมพิทักษ์โลกส้นเท้าส้นเท้าอ่ะอ่ะไหนอืมนี่มันมีอยู่แค่นี้ฮะทำไมมีแต่ตัวเดิมๆทั้งนั้นเลยอ่ะไปไปไปอืมส้นเท้าพิทักษ์โลกส้นเท้าพิทักษ์โลกพวกนี้เป็นแต่แก๊งขี้ยาทั้งนั้นเลยฮะหน้าที่ของเราไม่ต้องทำอะไรมากฮะในการถีบประตูแล้วก็ถีบพวกไอ้ไอ้เข้หน้าเหมือนไอ้เข้เลยเฮ้ยมีให้กดใช้ของด้วยเอาทำมันฮะไปต่อเลยส้นเท้าส้นเท้าส้นเท้าโอ้ถ้าโดนตีมันจะโดนเต้นใส่หน้านะฮะโอ้เริ่มใหม่เลยโอเคได้อืมมาไม่ต้องส้นเท้าแล้วส้นตีนพิทักษ์โลกเลยแล้วกันฮะเฮ้ยขี้อืมอืมอืมอย่าโดนมันหวดนะฮะเอ้ยนี่ครับกด F ในการดื่มอ่ามีอยู่แค่นี้กด F ในการดื่มกด F ในการดื่มไหนไหนอืมนี่ครับพิทักษ์โลกไปอืมอืมไหนอืมอีกไหมอุ้ยโอ้โหทีเดียวโดนสองตัวเลยเอากินเข้าไปฮะซดเข้าไปซดแล้วได้อะไรอ่ะฮะเอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบโดนอืมอืมอืมนี่คืออะไรอ่ะกด F ฮะ Energy Drinks อือหือวิงวิงตอนนี้หูวิงแล้วเอออ๋อเคลียร์แล้วเวลหนึ่งเคลียร์แล้วไวไวจัดโอเค continue เลยอ๋อ The Slum เขามีเป็นด่านๆเลยนะเนี่ยนะนะขึ้นชั้นสองแล้วโอ้เมื่อกี้หูวิงยังไม่ทันได้ใช้พลังอะไรเลยเอ๊ะ อ่าเราไม่ได้มีแค่ส้นเท้าของเรานะฮะ อืมเรายังมีปืนนะฮะไหนไหนโป้งตายเลยอืมโป้งอีกทีนึงไหนไหนโป้ง headshot เฮ้ยกินก่อน energy drinks อือหือ เฮ้ยรู้สึกว่ากระสุนเรามีจำกัดหรือเปล่าฮะ อุ้ยโอ้ โอ้มันยิงเราได้ด้วยโอ้ โอเค เฮ้ยลองกินได้ไหม อ่ากินเบียร์นี่น่าจะเป็น ที่ฮิวเลือดของเรานั่นเองเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย ไม่อยู่เลยเหรอ นี่ headshot ไอ้โอ้กดคลิกขวาในการปาปาปืนเข้าไปแล้วเราก็เก็บใหม่ได้ไหม เก็บใหม่เด้ เออนี่แหละ อ่าแล้วก็กินไปฮะ กินไปโป้งโป้ง นี่ อย่าห้าวครับอย่าห้าวกับพี่ โอ้ยโอ้โห อืมส้นเท้าพิทักษ์โลกไม่มีเบียร์แล้วเหรอช่างมันฮะ มันไม่โอ้เจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห เราแอบก่อนได้ไหมเฮ้ยไม่มีปืนแล้วอะ นี่แน่ปาไปเลยอุ้ยมึนมึนอืม ไหน อ๋อจบด่านแล้ว ทำเวลาไปได้นาทีสามสิบสามวินั่นเองฆ่าได้สิบหกตัวทับสิบหกโอเค ไปเลเวลต่อไปเลย เลเวลต่อไปคือ ด่านอะไรฮะด่านในบ้านเหมือนเดิม ไหน ไหนกระจัวกระจัวเต็มหมดเลยฮะ ปีเตอร์อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะอืมอืมโอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ไม่โดนอืมนี่เลยจุก กิน energy drinks ก่อนอืมอืมวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วอืมอืม อืมนี่ทำให้เรามีแรงโหดขึ้นนะฮะอุ้ยมันขี้อยู่ โอ้ อะไรไป เฮ้ย มันยิงจากไหนอะโอ้มองไม่เห็นฮะโอ้ยเยอะเยอะเยอะเต็มหมดเลย หมดตีน เฮ้ยอืมโอ้โอ้ ยิงจากไหนวะอ๋ออยู่นี่โอ้ กินก่อน โอเค เอา เอาไอ้เคนี่แอบตรงไหนวะ โอ้เริ่มใหม่เลยเหรอหุ้ย โอ้ เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะ เฮ้ย อุ้ย มันยิงแรงมากเลยอ่ะ damage มันโอ้โห โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยกำลังกินเบียร์อยู่ โอ้โห อย่าอย่ามองอะไร โอเคโอเคเริ่มคล่องขึ้นแล้วฮะตอนนี้ ขอเก็บปืนก่อนได้ไหมอ่ะ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ ไอ้เข้เมื่อกี้ไปไหนละ อ่าโอเค ซ้าย ขวา เฮ้ยโอ้โหมีเป็นห้องเลย อันแน่ มันเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อืมนี่มีปืนมีปืนชนะทุกอย่างฮะเราเก็บไม้หวดได้ไหมอ่ะ อุ้ย โอ้ยอุ้ยเวอร์เวอร์โอ้ นี่ห้องไหนวะเนี่ย เอ้านี่คือทางขึ้นนั่นเอง โอเคเคลียร์แล้วครับโอ้โหกว่าจะเคลียร์ได้ เล่นเอา หัวร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็เราก็ยังผ่านไม่ได้โดยการฆ่าไปแค่ยี่สิบเอ็ดตัวนะฮะเออเว้ยทำเวลาอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง ด่านต่อไปครับด่านอะไรเอ่ย บอสหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้า แล้วผมเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมผมเอาขาไปเคลียร์อันนี้คือพาริมิโอ้โห โอ้ <laughs> ที่รักจ๊ะ ที่รักเนี่ย ดูหน้าโทรมๆนะที่รักควรที่จะหาอะไรนวดหน้าหน่อยนะเอ่อเดี๋ยวเอาอะไรเดียเดี๋ยวกินได้ไหมนี่อะไรอ่ะ โอ้โห ใช้เท้าฮะในการอ่ะกินหน่อยลุกที่รัก อือหือเฮ้ยใครโทรมาเนี่ย กำลังจะบอกเมื่อกี้ใช้เท้าป้อนที่รักเอ้ยเอา เดี๋ยวกินก่อน อืมสดแหมมือไม่ต้องใช้แล้วอ่ะที่รักกินเข้าไป อร่อยไหมจ๊ะจะรู้สึกเค็มๆหน่อยนะแล้วไงต่อ เดี๋ยว Anger Foot รู้สึกมีอะไรขาดหายไปไหมรู้สึกตัวบ้างไหม นายเนี่ยจะต้องเสียใจที่นายเนี่ยได้ทำกับพวก crime gang ดูที่เครื่องแฟกซ์ซะฉันส่งอะไรไปให้ เครื่องแฟกซ์ อะไรอ่ะ อ๋อหรือว่าเราไปหยามแก๊ง crime gang ฮะที่รักมาดูหน่อย ดูดิอะไรอ่ะ we have we have Arthur เฮ้ย มันโอ้โหโหขึ้นเลยฮะมันเอารองเท้าเราเป็นตัวประกัน หน่อยแน่ อือหือไม่นะอาร์เธอร์โอ้ยมันเอาอาร์เธอร์เราไปเป็นตัวประกันฮะ เรายอมไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอ้ไม่มีอาวุธเลยเลยมีแต่ขี้ อืม อ๋อไม่เลยเอาก่อนเลยมา นี่ เฮ้ย มือระเบิดไปซะ โอ้ โหตายหมดนี่เลยเหรอ โอ้โหเว้ยเจอถังระเบิดก็ยิงถังระเบิดเอานะฮะ ไหนซ้ายขวา เฮ้ยโอ้เยอะ โอ้ โหยมันซ้อนสองอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเห็นถังระเบิด โอ้ อืมมีเท่าไหร่ยิงให้หมด อืม โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้มีสองทางเหรอ ตรงนี้ โอ้ประตูซ้อนประตู เฮ้ย นี่เลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยอือระเบิดไปซะ อ่าตรงนี้มี มีหลายประตูเลยเนี่ยเอาประตูไหนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่จะปาไปทางข้างหน้าแล้วกันโอ้โห เยอะเยอะเหลือเกินเอาเวรกรรม เอาระเบิดเข้าไปครับนี่ รู้เราเห็นเราเห็นอยู่ข้างหน้าครับเราเห็น อือแต่อ้าวไม่โดนเว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหยิงเพื่อนด้วยโอ้แหมแต่ตรงนี้คือทางผ่านของเรา โอ้โหฆ่าไปได้สามสิบสามตัวครับไปเลย ไปต่อด่านห้า รอบนี้ไม่มีปืนว่ะ หุ้ย โอ้โหมีอูซี่ อูอูซี่เหรอนี่นี่นี่เราเย็บเย็บพอฮะอย่ากดเยอะเดี๋ยวกระสุนหมดโอเคไม่มีละ ไหน อยู่ไหนนี่เย็บเย็บพอเย็บเย็บพอเย็บเย็บพออ่าหมดแล้วโอเค เฮ้ยเอ้าชิบหายหมด เฮ้ย หมดหมดอือหือถีบได้ได้หมดเลยหายหมดเลยเอ้า ตรงนี้ห้องน้ำนี่ตายไปซะเอาละ อืม แยบแยบแยบไป แยบแยบโอ้โหกวาดทีเดียวหายหมดเลยฮะ แน่ ดักประตูเหรอเฮ้ย เอาปดโอ้โหเวรกรรมปืนหมด เออ โอ้โห อืมนี่ไม่ต้องหาไปไหนฮะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ตายเก็บอันใหม่เลยนี่โอเค อู้ผ่านแล้ว โหฆ่าได้หมดเลยครับยี่สิบเจ็ดทับยี่สิบเจ็ด เป็น demo ที่เล่นได้นานอยู่เหมือนกันเนี่ยนะอ้าวปืนหาย เฮ้ยโจ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำไรโอ้อ๋อทำไงอะ เราเก็บได้ไหม อ๋อเราถีบได้ โอเคเราถีบ ถีบระเบิดกลับคืนได้นะฮะ แล้วไงต่อเอ้ยพี่ใจเย็น อืมพี่ใจเย็น อืม หลบระเบิดเออ โอ้ย ลานกว้างอย่างนี้เตะอืมสะท้อนไป เตะ เตะ เอ้า โอ้โห ระเบิดเต็มหมดเลยโอ้โห นี่ กลับคืนไป นี่ อ้าว อ้าวมันมันปาตรงกำแพงเองฮะ ห้องแคบอย่างนี้ เอ้าตายเฉยเลยอ้ามีปืนให้เช็คซ้ายเช็คขวาดีๆฮะเดี๋ยวโดนดัก อือ โอ้ยอื้อหือเกือบตาย ปืนมา ปืนอยู่ไหนเนี่ย เอาปืน โอเค นี่ เฮ้ยอย่า โอ้โห นี่ฟักแดดอืม เฮ้ยปืนอยู่ไหนวะ ขอปืนหน่อยได้ไหมอ้าว อืมโอเคขอบคุณ เอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหจะเอาระเบิดอย่างนี้เลยหรือ โอเค ชนะได้แล้วฮะอะไรเนี่ยอะไรคือเพลนทิกกี้วะอ๋อเป็นการเลือก skin skin รองเท้านั่นเอง ไปฮะไปต่อด่านเจ็ดเฮ้ย เฮ้ย ว้านี่คือปืนมหาเทพที่ผมชอบนะฮะชอบอืมปืนมหาเทพอืมมหาเทพเฮ้ย กระสุนมีจำกัดฮะเราต้องใช้อย่างเป็นประโยชน์ โอ้ ถีบประตูเหล็กได้นี่ก็โหดแล้วนะเฮ้ย ไฮ ไม่ให้ปืนหน่อยเหรอ อุ้ยเอ้าโหตกใจ อุ้ย โอ้โห เห็นหน้าแปลกๆอือ โอ้ยยิงไม่โดน ยิงยากด้วยยิงยากด้วยโอ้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  โอ้ยมีระเบิดด้วยเอ้ยไอ้ตัวลูกซอง นี่อะไรอ่ะ โอ้โหลานกว้างลานกว้างนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้โห โอ้ มารอบนี้เราใช้ ปืนสั้นนะ เอาละเราเล่นเรียงตัวเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้จะยิงถังทำไม โอ้ยเอาละเราต้องยิงเรียงตัวตรงนี้ อืม มา ไป หมดยังโอเคประตูเปิดแล้วฮะ อย่านะอย่าดักนะอย่าดักนะ โอเคผ่านทักที โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดีเนี่ยผมหาวิธีจัดการมันได้นะฮะ ด่านต่อไปด่านแปด โอ้โอ้ขอปืนหน่อย โอ้ยทำไมชอบดักด้านข้างวะอืม เอ๊ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย อืมนี่ปาใส่หน้าก่อน หนึ่งที หมดแล้ว ตอนนี้ปืนหมดแล้วฮะ โอ้โห โอ้ยเหลือสองนัดนี่ เอ้าวิ่งมาจากไหน วิ่งมาทำไมฮะ โอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่โอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ปาดให้ปาดให้ อะ อะ โอ้ไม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 ้ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยกระสุนหมด ปาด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 นี่นี่เราเน้นกระสุนเล็กๆก็พอฮะ ไป เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้โห โอ้ โอ้บอสอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยว เตรียมตัวฮะ ชีด โอ้โหเกือบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าดักอย่าดักลูกอย่าดัก ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคาเคนเหรอมีคาเคนด้วยเหรอ โอ้ย โอ้โหศูนย์หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอืมยิงอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยโอ้คาเคน โอเคยังดีที่นัดเดียวตายฮะ โอ้ชิบหายแล้วเราเหลือนัดเดียว มีปืนไหมเนี่ยเอ้ยขอบคุณครับ โอเคคาเคนสองตัว มันถือมีดด้วยคาเคนอะไรวะเนี่ย โอ้ไปดีกว่า โอเคเรื่องแปดเคลียร์แล้วฮะฆ่าได้ครบหมดจบทุกงาน ว่าบอสเนี่ยน่าจะเจอกับคาเคนแน่เลย โอ้ย อืม นั่นอะไรอ่ะโอ้โห หุย มีโล่ด้วยเหรอ โอ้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  ผมว่าเราต้องรีบไปครับรีบไป รีบไป เอาแล้วก็โอ้ย มันมีทางลับ เอา โอ้ย เราโดนหลอกครับ อืมอันนี้ นี่เอาก่อนเลยนี่ อื้อหือมีปืนเลยไอ้นี่ก็ยิงแม่นเหลือเกิน เออโอเค นี่ไงตายไปซะ เฮ้ยอืม โห ดีเตะทันครับ แหมทำอะไรทำอะไร โอ้โหโอ้โหลูกซอง โอ้ my god นี่นะ ระวังเพื่อนเออตาย ชิบหาย อะไรอ่ะ โอ้ยตกใจเพื่อน มันสารนั่งขี้อยู่ตายเลย เอาละฮะ เอา รอบนี้ไปทางไหนเนี่ยเอาเอา เอาตายเฉยอ๋ออ่าเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ อะไรเนี่ย ตายไปซะนี่นี่นี่ นี่แน่ เฮ้ย โอ้โหเจ็บเจ็บเหลือเกิน เสียงอะไรอ่ะ มันไม่ทำอะไรใช่ไหมหรือมันทำอยู่วะ คาเค้นถือปืนฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ไอ้โอ้ยไอ้ตัวไอ้นั่นอีกแล้วเราทำไงวะเราทำไงดีวะ เออเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราวิ่งลงมาก่อนฮะ เราจะต้อนหลังมัน ไม่ได้โอ้ยลูกซองเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม โอ้ โอ้โอเค โอ้ย โอ้โหอีนก ดูมันใกล้ๆมันคืออีนกอีนกพิราบเอาละฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกับเกม Anger Foot Demo นะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ลาก่อนครับผม